สวัสดีค่ะอยู่กับครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะวันนี้มาอยู่กับพี่นางเอกอ๋อมัแอมนะคะ
สวัสดีคร บ
มาจากครัวลำเพลินแม่สุภาพนะ
อยาก อยากอยากโชว์ฝีมือ
ตำสิฟันให้
อีดีบ่ตำอีดีบ่
ได้
โชว์ฝีมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิฟันให้
ตำอีดีบ่
ตาม
ใส่น้ำตาลบ่
ฟันให้ได้บ่ค่ะ
ใส่ใส่ทุกอย่างค่ะ
เออเอา
ฟันให้ได้บ่ค่ะ
พี่น้องคะไปแล้วค่ะหมู
แม่ฟ้านให้แน่
เอาผ่านให้กันทั้งสองนะนะเข้าใจบ่
หนู หมูหนูเย็นหมดแล้ว
วันนี้ค่ะ ครัวแม่ละไม
นี่ครัวแม่ละไหม
พี่บ่าวสวัสดีครับ
บ่เนาะ
เดี๋ยว
พี่ป้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจูนก่อนว่ามันใส่อะไรก่อนวะ
เอา
หายบ่ต้องตำหรอกจูนก้อนว่าใส่อย่างเนี้ยว่าซั่น
บักกระเทียมใส่ไหม
บ่ต้องตำหรอกกันว่างซั่น
ไม่มันเป็นสูตรใครสูตรมัน
โอ้
ตาได้กินน้ำฝีมือนางเอกนี่
เราต้องใส่ตอนบักหุงก่อนดีไหม
เฮ้ย ไม่ถูกไม่ถูกแล้ว
มาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาดูฝีมือพี่ปทุมมาค่
เดี๋ยว เช็คก่อน อันนี้
ผงชูรส
ะ
ชูรส น้ำตาลอยู่ไหนคะโอเค
น้ำตาลแมน บักนาวเขาใส่บักนาวนี่เด้ออย่าใส่อันนั้น
จ้ะบ่ต้อง
ของ
อย่าอย่า
บักหน้า
นาวหน่วยแม่นจังแซ่บ
นางหูมันสิผิดเกียรติสูตรนางเด้
กินส้มอยากกินส้มตำฝีมือพี่อมแอ
เออบอกซื่อๆ
อย่าบอก
มแล้วค่ะ
เอาเผ็ดไหมคะหนูตำให้อายก่อน
กลางๆครับเอาน้ำกันไหมกินรสเดียวกันไหมเอาโคกเดียวกันเลยไหม
โอ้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 
แม่น
โอ้โ
สวัสดี
โอ้
ห
ครับ
ย
โดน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 เฮามันอยู่คนละขวแล้วเฮายังไม่เฮ็ดจังซี่
โดนโดน เอาออกอีกเอาออกอีก
มันเผ็ดโพดได้อายมันมันสิแสบ
เอาออกอีกนะอีกลาพันเซลเอาออกอีกลาพันเซล
โอ้โห
ลาบันเซล
พ่อพ่อโดนจริงๆผู้เดียวได้จ้าพ่อโดนจริงๆผู้เดียวเลยพ่อเตะ
ดูค่ะ
มี
คือวะ
ตำบักหุ่งแซ่บต้องโขกพริกดังๆเด้พี่
แซ่บ
ของแท้
แซ่บอะไรอย่าได้จำไว้ตอนตอนนะ
ล่วงล่วง
มันเผ็ด
มันแม่นบ่
ปกติอ้าย
ห้ามเผ็ดนะห้ามเผ็ดนะ
นางเอกสิตำบักหุ่งแซ่บเหนียว
อุ้ยอาย
เอ้าทำไมนางเอกจะ
ต ตำเมื่อวานนี้
บ่
ตำ
แล้ว
เชื่อ
บักหุ่งไม่อร่อย
บ่เชื่อบ่เชื่อว่านางเอกสิไปตำบักหุ่งแซ่บ
อร่อยอยู่แต่เผ็ดบ่ อย่าเผ็ดนะ
โดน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 
อย่าเผ็ดนะ
ฟังจากชื่อก่อนค่ะ
ว่า
ละไม
ละไม
เป็นแม่สีบ้านสีเรือน
ตำแหลก
เนี่ย
อะเดี๋ยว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 
ละไม
กี้ไม่ยินเกาะ
ฮะละแปลว่าละแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ใช่ผีผีบ้านผีเมือง
ผี
เอ้ย
สีบ้านสีเรือน
ผีบ้านผีเรือน
โดน
นางเอกคือโดนลุ้มอะมื่อเนี่ย
เอออย่างว่าอยู่มาแตะเวียนดีเฮ็ดจังได
เออ
มันรู้สึก
ไม่คาดคิดเลยว่านางเอกจะทำแบบนี้ได้
ถ้าคิดแบบว่า
โอ้ยเขาร้านอาหารแล้วเนาะ
บ่
สุด
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เบิ่ง นางเอก นางเอกกำลังโขกกับพี่นะพี่น้องกำลังสิตำบักฮุง
มันเป็นนางเอกอยู่ติเด้อเดี๋ยว
อ้าวเป็นนางเอกบ่ค่ะว่าซั่น
แม่คือสิได้มาตำจังซี่เอา
เนี่ยเราต้องดูสังเกตดูตัวนี้
ได้ซิมฝีมือนางเอกแล้ว
ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะครับ
ต่อไปค่ะ จะเป็นการปรุงรสก่อนนะ
อืม
หมูหนูเย็นมา
คะ
ขอบ่กินได้บ่นี่
แล้วพ่อ
เอาซีนดีๆไปวางไว้เทิงรถได้บ่สิบ่กินเลยว่าว่ากินตำบักหุ่งนางเอกสิบ่กินเลย
หมูหนูเย็นมาแล้วเออ
เนี่ย
สิเอาไว้เป็นที่ระลึกเข้าใจบ่
เออ
ที่ระถึกเลยว่ะเนี่ย
บ่แม่นว่าบ่แซ่บบ่หยังเด้ได้บ่
ได้ค่ะ แล้วแล้วอายสิ
เอาสิบ่เป็นการเป็นงานได้
รสซิมรสชาติก่อน
บ่บ่เฮาอยู่คนละขวบ่ต้องมาคุยกัน
เจ้า เจ้ากล้าไว้สี่มือวะ
อยู่คนละขวา
กล้า เอาไว้ได้เฮาฉีดฟอร์มาลินติล่ะ
จำไว้เด้อ
เอาเดี๋ยวคือสิฉีดฟอร์มาลิน
เอากันมันเน่า
โอ้ข้าสันเอาเข่าห้องดับจิตเลยค่ะ
ได้
สิบ่ได้วนสารรอบเผาบ่คัน
เอ้ออ้าวนั่นก็ได้
แน่ พี่นางเอกบอกว่าโอ้
แต่คนทักหนูแรงมาก คอยดูถ้าได้ชิมนะจะติดใจแล้วจะไปเอิญหานางเอก
เรียนนี้ไปนี้มันน่ะ
พี่ห้องน้ำน้ำบ่ไหลเด้มื้อนี้
บ่เป็นหยังเด้อครับ
เนี่ยอายสวัสดีค่ะอหย่างนอทางนี้
บอบครับ
อะอย่างหน่อย
อู้ยหมูหรือเนื้อเนื้อหมูใช่ไหมคะ
บอบ
ปอบ
หมูหมักเนื้อหมูหมึก เอา
อืม
เปิดหมวกเปิดหมวกเปิดหมวก
ไม่กล้าค่ะ
เปิดหมวกอยู่บ้านนะ
เปิดหมวกเสียงไว้
ฝากไว้นะ
ไม่พอ
อะไรอยู่บนระบวน
จะไม่
เอาก็ใส่ให้ซื่อๆนี่ล่ะอย่าสิเสียใจอาจจะเฮ็ดออกมาบ่ได้น้ำหมู
อ่า เออ
จำไว้ดอก
ใช่
ครับผม
ใส่ร้ายแสบร้าย
ใส่เลยมันยังหน่อยเนี่ยก็ใส่อีกใส่อีกใส่
หน่อย
พ่อบอกว่าอยู่คนละขววะดิ
เออเอาบ่บอกสันบ่บอก
บอกเนี่ยเขามีสูตรอยู่
สูตรนี่คอยว่ากินบ่ได้นี่
เป็นยังอ่ะ
เผ็ด
ใช่หน่อยแซ่บหน่อยสลายหัวโลนค่ะ
สูตรสูตรนี้สูตรอุบล
ไม่ไม่ส้มตำเนี่ยถ้าจะ
อ๋อนี่ตำอุบล
ปัวเอ้
ให้อร่อย
ใช่ไหมเอาน้องยกฝายให้หน่อย
ยแดงจึงครึง
แม่นคันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
ให้กินบ่เผ็ดอะมันบ่แซ่บ
แม่นค่ะ
ปลาแดกต้องใส่หลายๆเด้อค่ะ มันจังนัว
ขออีกจักหน่อยนะจ๊ะ
ได้มันยังหน่อยเนี่ย
ผงชูรสค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
แต่ว่าโลนดีกว่าสเปรย์ฉีดผมเด้อค่ะ
แพน มาดูแพนกล้องมาดูหน่อยนี่
แดงเต็มปังค่ะ
ปลาแดกใส่ไป นางเอกปลาแดกใส่ไป
ปัง
อย่าเฝ้า
เอ้
ปัง
อย่าเฝ้า
ยแดงจึงครึงของน้ำน้ำอะไรกันโตไผโตมันเด้อค่ะ
แดง
บักพริกค่ะ บักพริก
แต่จริง
สูตรไปสูตรมันแล้วจ้ะอันนี้สูตร
ส่วนนางเอก
ครัวละไม ครัวแม่ละไมค่ะ
ครัวแม่ละไม
อ๋อ
แม่เราไม่
Happy birthday to you พ่อโก้นี่นาพอดีเลย
ใส่ละเค้กอ่ะเอาเค้ก
เนี่ย
รับส้มตำให้พ่อกิน
มาใส่ไหม โอ้
อุ้ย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 
โอ้
โอ้เบิดเลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็ม
เอาอีกบ่พ่อบ่น่ะมันยังเหลืออยู่
เข้มมึงแล้ว
บ่เข้มดอกนี่บ่เข้มอยู่บ่เข้มอยาอยา
อ๋อบ่เข้ม พ่อบังฮุ่งเท่าไหร่
โอเคเอาซุ้มที่เราใส่อีก
อ่า
เดี๋ยวมาตอนผมอีกนะ
พูดเลยเนาะ
เออความเบิดซะเนาะฮือ
มันไม่นั่งเอกเกินเลยบุใส่บ่แล้วจักเตียเลยนี่
โอ้ยความความความอืม
โอ้ความความ
โอ้ยน้ำตาลตัวนั้น
คนคนก็เลยหูสูตรหนูเบิดเลยบัดนี้
แม่นบ่
รสชาติ
เอาละ
ต่อไปค่ะ
กัน
ต้องเอาละ
ปรุงเสร็จแล้วต่อไปบักฮุงค่ะ
ปรุงเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยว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 ขาดยังงูบ่ขาดหัวใจ
อะไรจ๊ะ
ฮะ ขาดหัวใจ
ขาดหัวใจ
พี่ออมแอมใส่ผงชูรสหรือยังน่ะ
ใส่แล้ว ใส่แล้วจ้ะ
ทำไมในคลิปยังไม่เห็นใส่เลย
โอ้เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มาบ่เราต้องใส่อีกใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
โอ้ยมาสักโอ้ยโอ้ยเสีย
พ้นสิร่วง
คนมองใด
พ้นแขน
แต่
ว้า
นี่คนนี่มองไรกันรวมกัน
แดดปังๆค่ะพี่น้องพี่จานตำบักหุ่ง
ก็
เอาใส่เบิดเลยไหมบ่ได้จงไว้ดิ เออ
นี่อะ
เอาละพอกินโคกเดียวกันนี่ละ
หนูก็กินกันได้นี่หนูสาวบอกหุ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครัวแม่ละไมค่ะ
พ่อ
บ่ต้องเลยดนบ่ต้องเลย
วันนี้ วันนี้ขอ
ถ้วย
เอาเลยเอาเลย
แย่งครัว
หนู
เอาเลย
แม่นุ้ย
พ่อ
โดนโดนเอาเลย
ถ้วยหนูด้วยพ่อถ้วยหนูเนี่ยถ้วย
มันหลายอยู่เอาเลยเอาเลย
ยืมครัวแม่นุ้ย
หนูเนี่ย
โอ้ยผู้ใดได้กินฝีมือเองมันธรรมดาได้เนี่ยใครจะไปใส่
ชั่วคราว
มาได้อีกมาตะเวน
ขวดซีดไว้
เดี๋ยวเด้อหนูขอขอซิมก่อน
มือนี่ก็สิได้กิน
ขอชิม
ใส่ขวดซีดไว้
คือ
ก่อน
จะน้ำนั่งนู่นเลย
สั้นแล้ว สั้นโทษ
ไปสี
อุ้ยแซ่บ
เบิ่งจากสีพี่น้อง โอ
ทำไมสีห้น้าไม่ตอบรับเลย
ยเบิ่งสี
ละไมบอกเลยว่าละไมเยี่ยมมาก
สุดยอดไหม
สุดยอดต้องปิดตะเข้มเนี่ยของบ่เข้ม
บ่
แกใส่ปลาแดกโอ้แต่แม่งขวดเก็บเลยว่ะ
นี่แหละมันเปลี่ยนนี่แหละ
เฮ้ย
เอาจักสอนเอาจักสอนสอง
เอาเป็นว่า
บ่ต้องปรุงเอาละครับมาให้ละ
สอนก็ได้
แมนสุดยอดแล้วเป็นไงคะ
เอาให้ สุดยอดแล้ว
ดูดูดู
ให้เมีย
แดงจงปังค่ะ
ฮะ
เอาจานมาเลย
ส่วนเอ
อยากกิน
ค่ะ
อ้ยากกินอร่อยต้องกินแบบเผ็ด
ย
หนูหนูหนู
อายเขามีกระปุ่นแห่งคักเนาะนี่เนาะ
แม่นครับขอบคุณเขากันเลยนี่
นี่ดีกันหมูเลย
แค่เห็นก็แสบท้องรอแล้วอะ
ของใครบ้างคะ ต้องต้องแบ่งให้ใครบ้าง
พอแล้วพี่พอแล้ว
ไม่หยัง
หนูกินคนเดียว
เอามันว่าพ่อเหลือจากนั้นก็ใส่ตลับให้
คุณค่ะ
โอ้มีปูดองมาใส่น้ำอีกเนาะ
พอแล้วประกาศ
ๆโอ้ไปแล้วไปแล้ว
เอากันแล้วโอ้เบิ่งเล่า
อยากเสียทอง
ไปแล้ว
เทียบอะไรอย่างลงไปเป็นแต่เข้มก็อย่างนี้คือกินบ่ได้คือเขาว่า
บ่บ่เข้ม อ้ายเอาถ้วยมาแม่
นั่นเด้อถ้วย
อ่ะ
นะคะตักไว้เลย
ขอทาอยู่ขอทาอยู่
มีใครจะเอาไหมคะ แต่ว่าเผ็ดมากเลยนะ
นั่น
ผมซื้อวันละไม่ตำแหลกดีแหละพ่อ
ครัวแม่ละไมค่ะ แทน
ลำไยตำแหลก
เบิ่งพี่น้อง
โอ้แซ่บของเราอีกเดียวแซ่บแซ่บ
แดงแค่ค่ะ
confirm ไหมคะ
ยอด confirm confirm confirm
confirm แล้วว่าติ
โกโก้เอาไหมครับ
ไม่กล้าคิดว่าพ่อเราจะเดินทั้งวันเนี่ย
มันเผ็ด
แต่ว่าขาดน้ำปะ
มีใครจะเอาส้มตำหนู วันนี้ยืมครัวแม่นุ้ย
เกิดอะไรขึ้นแม่
ไม่ยังเงินไปเอายัง
แซ่บค่ะ
นี่ยัง
ไม่ใส่เผ็ดปะ
ฮะ
อร่อยอะค่ะ
พี่น้องตำบักฮุง
อร่อย
ตำมะละกอครัวแม่ละไมนะคะ
ยัดเยียดเลยผู้ใดบ่เอาหนูตักให้
ยัดเยียดเบิดโอ
จะเกาที่พี่แอมจะเก้าทีแล้วพี่
้ บักพริกสองสามกำ
อยากให้ชิมนะมันอร่อยมากจริงนะสวัสดีครับ
อร่อยครับอร่อย
โดนไอ้มันก็ขี่ตำบกอ
เผ็ดโอ้เผ็ดมัน
พี่น้อง
มึงว่าเผ็ดหรือว่าเผ็ดจางมึงหา
ตำบักฮุงนะคะ
แต่ว่าอยาก
สีเป็นตะแสบท้องแห้ง
อยากได้ข้าวปุ้นอะอ้ายอ้ายเอาเลยถ้วยหนึ่งน่ะเห็นไหมพี่โดนแย่งไปเลยหนึ่งถ้วย อร่อยใช่ไหมคะ
ยัดเยียดให้
โอ้อ้ายบ่อยากชิมฝีมือหนูติ
อืมเป็นหน่อยใจให้แน่จากหน่อยค่ะ
confirm
เอ้
นี่เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเอออ่านจากสีหน้าเอาเด้อพี่น้อง
ย
เอาเบิดนี่เลยแล้วอีกถ้วยหนึ่งอันนี้ครับว่างหนึ่งถ้วย ครัวแม่ละไมค่ะ
หมดแล้วครับพี่น้องเกี่ยยังฟาง
สวงเลยค่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แม่เอาบ่
คือเป็นตะเพ็ดแต่ตำพริกคือตำบักหุ่ง
แต่ว่าเผ็ดมากเลยค่ะแม่มีว่างสองถ้วยนะครับ
ใช่แม่พ่อบอกว่าอร่อย
แต่ว่า
อ่าตักแจกจ่ายแล้วพี่น้อง
มากแต่ว่า
เผ็ด
มีว่างอยู่สองถ้วย
ตำพริกค่ะ
ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับครับ
อร่อยไหมพ่อ
สวัสดีครับ
โอ้ได้น้ำเขาคือกันตินี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครัวแม่นุ้ยค่ะเหลือสองถ้วยผู้ใดสิเอานอนี่เนาะ
ได้ถ้วยหนึ่งเลย เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก็นะคะพี่น้องฝากช่องครัวลำเพลินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ